โอ้ แข็งเกินหัวหน้า โอ้โห นี่ลองเปลี่ยนฟันแล้วนะครับ ลองเปลี่ยนฟันปุ้งกีไปแล้ว สังเกตดีๆ จะเห็นฟันปุ้งกีแหลมอยู่สองอันตรงกลาง สังเกตดูนะครับ เห็นไหม ตอนแรกใส่แบบแบน ไม่เข้าเลย เดี๋ยวลองเอาสองอันมาแหวกกลางดูหน่อย ลดความแน่นของดินลงหน่อย โอ้โห สะเทือน น้ำสะเทือนไปทั้งคัน ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ขุดไม่เข้าครับ เขาเรียกว่าแข้วแต่ง แข้วแต่ง แหลมสอง นี่ครับ แข้วแต่ง แหลมสองอัน ไว้ระเบิดดินตรงกลาง ลดความแน่นของดิน ข้างบนเป็นลูกรังแข็ง ข้างล่างเป็นทราย ทรายละเอียด ทรายแน่นนะครับ ถ้าฟันแบนๆ เนี่ย โอ้โห ต้านแบบรถสถานเลย ต้องเอาฟันแหลมมาใส่ตรงกลาง เอาไว้ระเบิดดินตรงกลาง ลดความแน่นของดินลงไป อันนี้คิดเองนะครับ นะ ก็ขุดง่าย แรกขุดไม่เข้าเลย กับ Kubota kx91-3 ราคารถออกใหม่ 1.3 ล้าน เดินทางมาเหลืออีก 3 ปี หมดงวด สู้ต่อไป ทาเคชิ วันนี้อากาศร้อนนะครับ ต้องเปิดฝากระโปรงช่วยหน่อย ไม่งั้นไอร้อนออก เห็นไหมครับ ฟันแต่ง ฟันแต่ง จะเรียกว่าดินอะไรวะเนี่ย ข้างบนเป็นหินคลุก ข้างล่างเป็นลูกรัง ลงไปเป็นทรายแข็ง มันก็จะเกินนะ เสียงเลยครับ โอเคครับผม